ส่องสีเส้นทางใหม่อนาคตโมซาลาห์หลังจุดชนวนลาลิเวอร์พูลในครั้งนี้ สื่อคาดการณ์ซาลาห์หลุดทีมลิเวอร์พูลยาวถึงเอฟคอนเลยนะ คุยโค้ชแล้วเมื่อริเวอร์เพลทเริ่มขยับหาเงินทุนในการจะดึงดูเยสกลับมาล่าตะข่ายอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ซาลาห์แต่แล้วเปิดรายชื่อ 5 แข้งลิเวอร์พูลที่ถูกอาร์เน่ สล็อตปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว สี่เส้นทางใหม่ของบังโม ซึ่งเปิดสถานีปลายทางต่อไปของโมฮาเหม็ด ซาลาห์หลังสอบแววจะแตกหักกับทางของลิเวอร์พูลมีทั้งจากสโมสรทิ้งสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบีย ตุรกีและก็เมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาตามให้ความสนใจ โดยโมฮาเหม็ด ซาลาห์ดาวรุ่งตัวเก่งของฝั่งลิเวอร์พูลกลายเป็นประเด็นร้อนที่น่าจับตามองในตลาดซื้อขายนักเตะ หลังจากการให้สัมภาษณ์ที่สร้างความฮือฮาหลังเกมที่หงส์แดงลิเวอร์พูลบุกไปเสมอบริดจ์ 3-3 ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมา ซาลาห์พูดแบบตรงไปตรงมาว่าเขาไม่พอใจกับด้านของสถานการณ์ของตนเองในตอนนี้หลังจากที่ตกเป็นตัวสำรองมาแล้ว 3 นัดติดต่อกัน ซึ่งเป็นการตอกย้ำข่าวลือเรื่องของอนาคตกับสโมสรที่เริ่มสั่นคลอน ซาลาห์เตรียมตัวไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นหลังจบเกมกับไบรตันในวันเสาร์ที่ 13 ธันวาคมนี้ แต่คำถามใหญ่คือจะย้ายทีมหรือไม่ในช่วงตลาดเปิดช่วงเดือนมกราคม และนี่คือสี่สโมสรที่อาจจะเป็นหมุดหมายต่อไปของคิงโมก็เป็นได้ สโมสรแรกก็จะเป็นอันอันติอัส โดยนี่คือเส้นทางที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดในซาอุดิโปรลีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันอันติอัชได้พยายามทุ่มเงิน เพื่อจะเซ็นสัญญากับซาลาห์มาแล้วหลายปี และสถานการณ์ปัจจุบันถือเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะคว้าตัวนักเตะวัย 33 ปีรายนี้ไปร่วมทัพ แม้ว่าลิเวอร์พูลเคยปฏิเสธข้อเสนอ 150 ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 6,450 ล้านบาท จากอันอันติอัชในปี 2023 แต่เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าหากมีการย้ายทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้ ค่าตัวย่อมไม่สูงขนาดนั้นในขณะนี้ ต่อมาทีมที่ 2 ก็จะเป็นอันฮิราน โดยอันฮิรานเองซึ่งปัจจุบันรั้งอยู่อันดับ 2 ในลีกซาอุดิอาระเบีย ภายใต้การคุมทีมของซิโมเน่ อินซาสกี้ก็ถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่น่าสนใจ การย้ายมาอย่างอันฮิรานจะทำให้ซาร่านั้นได้กลับมาร่วมงานกับดาร์วิน นูนเญซ อดีตเพื่อนร่วมลิเวอร์พูลที่เพิ่งย้ายมาจากทางด้านของซาอุดิอาระเบีย เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีนะว่าซาร่าชื่นชอบนะฮะการเล่นร่วมกับหัวหอกชาวอุรุกวัยเป็นอย่างมาก ต่อมาข้อที่ 3 ทีมที่ 3 ก็จะเป็นซานดิเอโก FC โดยการนี้หากว่าซาลาห์มองหาความท้าทายในลีกใหม่สหรัฐอเมริกาอาจจะเป็นคำตอบโดยที่มีซานดิเอโก FC ทีมน้องใหม่เมเจอร์ลีกให้ความสนใจเป็นพิเศษสาเหตุหลักนั้นมาจากเจ้าของสโมสรซานดิเอโก FC คือโมฮัมเหม็ดมันซูมหาเศรษฐีชาวอียิปต์อังกฤษที่เคยออกมาเปิดเผยว่าสนใจดึงดูดผู้เล่นระดับท็อปอย่างเควินเดอบรอยและก็ซาลาห์เข้ามาร่วมทีม ต่อมาทางด้านของฝั่งทีมที่ 4 ก็จะเป็นกาลาตาสลายสื่อตุรกีเปิดเผยบอกว่ากาลาตาสลายเนี่ยยักษ์ใหญ่แห่งลีกแดนไก่งวงที่เพิ่งเซ็นสัญญาในการคว้าตัววิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าชาวไนจีเรียมีความพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอให้กับซาลาห์การย้ายมาตุรกีจะเป็นทางออกระยะสั้นที่น่าสนใจสำหรับซาลาห์เพราะว่าจะทำให้ยังคงได้ลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ได้ลงเล่นกับผู้เล่นระดับท็อปอย่างโอซิเมนลีรอยซาเน่และก็เมาโรอิคาจีซึ่งจะช่วยให้เขานั้นรักษาความฟิตและก็ฟอร์มการเล่นพร้อมกับความสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2026 กับทีมชาติอียิปต์ในช่วงซัมเมอร์หน้าในครั้งนี้ มีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะไม่ใส่ชื่อของ Mohamed Salah หลังจากที่เจ้าตัวนั้นออกมาโพสต์เดือดหลังจากที่เกมพรีเมียร์ลีกที่เสมอกับทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดในครั้งนี้โดยหลังจากที่สตาร์ทีมชาติอียิปต์ตกเป็นตัวสำรอง 3 เกมต่อเนื่องจนกระทั่งหลังเกมที่ทีมของแดนลิเวอร์พูลบุกไปเสมอลีดส์ 3-3 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทางฝั่ง Mohamed Salah ได้หมดความอดทนออกมาและก็โพสต์ถึงการที่ตัวเขาเองนั้นถูกโยนความผิดให้กลายเป็นแพะรับบาปจากผลงานอันย่ำแย่ของทีมจนกลายมาเป็นประเด็นร้อนและก็เป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงปมร้าวฉานในทีมระหว่างตัวนักเตะกับทางด้านของกุนซืออาร์เน่ สล็อตที่เกิดขึ้นโดยล่าสุดนั้นทอล์กสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานข่าวบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลนั้นจะไม่ใส่ชื่อของแนวรุกในวัย 33 ปีเกมที่ทีมจะยกพลไปเยือนอินเตอร์มิลานเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสรวมไปถึงเกมพรีเมียร์ลีกกับไบรตันในวันเสาร์หน้าอดีตดาวเตะเชลซีและก็โรม่าซึ่งจะเป็นเกมสุดท้ายก่อนที่ซาร่าจะเดินทางไปร่วมทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นกับทีมชาติอียิปต์นอกจากนี้แล้วยังคาดการณ์กันว่าหากว่าซาร่าและก็สล็อตไม่สามารถจะหาทางเคลียร์กันได้มีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะตัดสินใจขายนักเตะออกจากทางทีมช่วงตลาดรอบ 2 ช่วงปีใหม่นี้หากว่าทีมเลือกที่จะอยู่ข้างกุนซือชาวดัชในครั้งนี้ สำหรับซาร่าเองก็ย้ายมาอยู่กับทีมตั้งแต่เมอร์ซี่ไซด์ตั้งแต่ช่วงปี 2017 ลงเล่นไปแล้วมากถึง 420 เกมทำไปแล้วมากถึง 250 ประตู 116 แอสซิสต์และก็มีส่วนกับทีมได้แชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัยรวมถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์สโมสรโลกและก็ครั้งแรกกับแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพที่เกิดขึ้น ดาร์วิน นูนเญซอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าเริ่มไม่มีความสุขดีกับชีวิตในซาอุดิอาระเบียและก็กำลังพิจารณาจะย้ายออกจากอันอาติฮัส ที่ทั้งที่เพิ่งย้ายไปร่วมทีมได้ไม่ถึง 6 เดือนเลยนะโดยมีการรายงานข่าวบอกว่าริเวอร์เพจทีมดังอาเจนนั้นเริ่มขยับหาเงินทุนเพื่อที่จะดึงตัวเขากลับมาและเข้าไปล่าตาข่ายในครั้งนี้ มินเรอร์เองรายงานข่าวบอกว่าดูเยสไม่ค่อยปรับตัวกับชีวิตในกรุงบริยาชรวมไปถึงไม่ปลื้มกับบรรยากาศและก็สไตล์การแข่งขันศึกซาอุดิโปรลีกทำให้เจ้าตัวนั้นเปิดโอกาสในการย้ายทีมตั้งแต่ช่วงตลาดเดือนมกราคมรายงานข่าวยังระบุด้วยนะว่า River Plate นั้นทีมดังจากทางหน้าของฝั่งอาร์เจนตินาเริ่มมองหางบประมาณเพื่อจะเดินหน้าในการดึงดาวยิงอุรุกวัย กลับไปล่าตาข่ายโดยถึงขั้นนี้ก็มีการเผยบอกว่ามาเซโร กราเจโดกุนซือของทีมได้ต่อสายพูดคุยกับนูเยสเพื่อจะโน้มน้าวให้พิจารณาและก็ย้ายกลับไปเล่นในถิ่นโมนูเมชั่นในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย 5 แข้งชี้ชะตาเดียวกันกับทางด้านของฝั่งบังโมโดยดราม่าในถิ่นลิเวอร์พูลปะทุหนักนะฮะหลังกรณีโมฮาเหม็ด ซาลาห์ถูกดรอปต่อเนื่องล่าสุดนั้นเบอร์นักเตะอีก5รายมองว่าถูกอาร์เน่ สล็อตใช้งานไม่เป็นธรรมสะท้อนบรรยากาศในทีมที่กำลังสั่นคลอนนะโดยสถานการณ์ภายในถิ่นแอนฟิลด์นั้นกำลังตึงเครียดอย่างหนักหลังจากที่โมซาลาห์ออกมากล่าวตำหนิสโมสรผู้จัดการทีมของอาร์เน่ สล็อตบอกว่าตนนั้นรู้สึกเหมือนถูกผลักไสจากการถูกดรอปเป็นสำรองถึง 3 นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2025 จนกลายเป็นประเด็นร้อนในทีมชุดปัจจุบันที่เกิดขึ้นโดยอย่างไรก็ตามซาร่าเองก็ไม่ใช่ผู้เล่นรายเดียวที่รู้สึกถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมเพราะยังคงมีนักเตะสำคัญอีกถึง 5 รายด้วยกันที่กำลังเผชิญสถานการณ์น่ากังวลใจและอาจจะกระทบต่อความกลมเกลียวภายในทีมของลิเวอร์พูลดังต่อไปนี้ก็เป็นได้เริ่มที่แอนดี้โรเบิร์ตสันโดยซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลปรับโครงสร้างตำแหน่งฟูลแบ็กครั้งใหญ่หลังจากที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ย้ายไปที่เรอัลมาดริดพร้อมกับการเข้ามาของมิลอส เกอร์เคชและก็ทางด้านของเจเรมี่ฟิมปงในครั้งนี้ ทว่าดาวเตะประสบการณ์สูงอย่างแอนดี้โรเบิร์ตสันกลับได้รับโอกาสในการลงสนามน้อยลงอย่างผิดปกติโดยมีสถิติลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ 20% ในครั้งนี้เท่านั้น ต่อมาจาเรลคอนซากองหลังดาวรุ่งวัย 22 ปีถูกปล่อยไปกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในช่วงซัมเมอร์ทั้งที่เกมรับกับลิเวอร์พูลกำลังเผชิญปัญหาฟอร์มตกของคู่เซนเตอร์แบ็กอย่างอิบราฮิมา โกนาเต้และก็เฟอร์จิล ฟานไดจ์ยิ่งเพิ่มข้อสงสัยว่าทำไมคอนซ่าจึงไม่ได้รับโอกาสมากขึ้นคอนซ่าเป็นที่สนใจของโทมัส ทูเคิลด้วยซ้ำไปในทีมชาติอังกฤษแต่ว่าสล็อตกลับดูไม่ปลื้มสักเท่าไหร่นักย้อนไปในเกมเปิดคาราบาฤดูกาล 2024 แข้งทีมชาติอังกฤษถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ช่วงพักครึ่งและหลังจากนั้นแทบไม่ถูกส่งลงสนามในครั้งนี้เลย ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นวาตารุเอนโด มิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้เปรียบเสมือนฮีโร่ที่ถูกลืมหลังยุคเจอร์เก้นคล็อปปิดฉากลง แม้เคยเป็นกำลังสำคัญในแดนกลาง แต่ว่าภายใต้การคุมทีมของสล็อตเขากลับได้รับโอกาสเพียงแค่ 242 นาทีในทุกรายการตั้งแต่ช่วงสิงหาคม และต่อมาคนที่ 4 ก็จะเป็นเฟเดริโก เคียซาแม้ว่าจะไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์แต่เขาก็คือนักเตะที่สร้างความแตกต่างได้เสมอ อย่างไรก็ตามเคียซ่ากลับได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ 113 นาทีเท่านั้น แม้ในเกมกับซันเดอร์แลนด์ที่เขาช่วยสกัดบอลจากเส้นประตูได้สำเร็จสล็อตก็ยังให้คงความเห็นเพียงกลางๆ ไม่ได้ชื่นชมฟอร์มดาวเตะของอิตาลีในครั้งนี้มากมายนัก และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ